อันนี้อีพอเรากำลังหว่านปลากินสวยนะจ๊ะจักสิได้หรือบ่ได้ปุสระน้ำก็แห้งฝนบ่ตก ปีนี้ก็แล้งคักทั้งแล้งทั้งร้อนทั้งเอา ว่าพายุเข้าถาว่าฝนสิตกก็บ่เห็นว่าตกจักเทื่อ คุณพ่อกำลังหว่านปลาอยู่ บรรยากาศ แล้งหลายแห้งหลายปีนี้ สระหน่วยนี้น้ำก็แห้ง น้ำก็แห้ง แต่ปลาก็หลายอยู่ ถ้าฝน หมกปลาซิวนะจ๊ะอันนี้หมกปลาซิว จ้ะ หมกตอง อาหารป่าบ้านๆเฮาจ้า นี่หมกปลาซิวไม่กินข้าวนาไม่กินข้าวทงข้าวทานะจ๊ะ อันนี้ก็เอาใส่ตองข้างไฟแล้วนะจ๊ะหมกแบบบ้านๆเฮาจ้ะ หอมจะได้หอมตอง แบบบ้านๆตองหมกกินสวย อยู่แบบ บรรยากาศแบบบ้านทุ่ง บ้านๆจ้ะ ทุ่งนาก็แห้งแล้ง ฝนบ่ทันได้ตกก็เลยแห้งก็เลยแล้งอยู่แบบบรรยากาศบ้านๆไทยหุดนาถาฝนฝนก็บ่ทันได้ตก แล้งหลายพี่น้องเบิ่งแน่แห้งแล้งหลายมันพริกข่อยปลูกไว้ก็ตายเบิดเหี่ยวเบิด ฝนบ่ตกจักเที่ยพอฝนบ่ตกบ่มีน้ำใส่ น้ำในสระก็แห้ง แห้งแล้งหลายเบิ่งแน่ ตายเบิดบักพริกก็ได้ สุก อันนี้บ่แม่นมันสุกมันเหี่ยวแดดตายบักเกียก็ตายเบิดนั่นว่ามันแห้งมันแล้งมึงแน่ สภาพอากาศบ้านเฮาแห้งแล้งหลายถ้าฝนมื้อนี้ที่ตกบ่